เชี่ยเขาสู้อ่ะ ของ tier ห้าเหรอ เอาไงดี มีปัญหาแล้ว เฮ้ย ไม่โดน เขาจะตายแล้ว เขาจะตายแล้ว ว้าว Get a wreck bro Get a wreck ตอนแรกผมอุตส่าห์แบบยืนดูเชิงอยู่เขาตีผมเฉย โอ้แค่วัวก็ตัวละแสนแล้วหรือเปล่าครับโอ้ very nice very nice เอาวัวใส่ก่อน <laughs> บอยแปรรูปของ tier สี่ตรงไหนครับในในเมืองหลวงครับในเมืองหลวงจะมีแบบสถานีแปรรูปที่แบบคนเขามาทำไว้อยู่ ตีตัวธนูก่อน อ่าโดนตันเฮ้ย ผมไม่เคยเห็นในตัวนี้เลยคืออะไรอะ What the hell is this shit?
What the fuck โหถ้าคนมานี่ผมตายเลยเนี่ย ยังดีไม่เจอคน แม่งมายิงผมเฉย ของดีเหรอ ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อน ต้องระวังอย่าให้ โดนกล่อง โดนละแม่ง กล่องเขียวเหรอ มันมีปล่อยเลเซอร์อะไรบ้าง The fuck เฮ้ยห้าแสนเลยเหรอ What กลับบ้านแล้วงี้ ไอ้ get me the fuck out ห้าแสน อะเดอะเด อะเดคนเริ่มเยอะแล้วนะ คนเริ่มเยอะแล้วนะ เอาไงความโลภไม่เข้าใครออกใครหรือเปล่า ความโลภไม่เข้าใครออกใครหรือเปล่า คุณก็ต้องกังวลคนอื่นด้วยเหมือนกันนะ ผมไปแล้วเพราะคุณอยากเปิดกล่องคุณก็ต้องกลับไป ผมไม่สน มาดูกันว่าความโลภของคน ว่าส่งผลกับชีวิตยังไง เฮ้ยตัวนี้ของดีอยู่ เฮ้ยคนนี้มันกล้าเปิดว่ะ เอาจัด นี่มันไม่มีกระเป๋าไม่มี ผ้าคลุมด้วยเนี่ยอุ้ยอุ้ยใส่กันแล้วใส่กันแล้วน้องเขาใส่กันแล้ว ยังไงครับ ยังไงครับ <laughs> เออ เรามาทำตัวเป็นผู้ประกาศข่าวกันดีกว่า เฮ้ยตัวนี้มันเปิดตัวนี้เปิดยังไงอะให้มันเปิดเหรอ มาเก็บของไปหมดแล้วมาเก็บของไปหมดแล้วครับ รายงานสถานการณ์ อะไรครับเนี่ย เซลเซลกันอยู่เซลเซลกันอยู่ แม่งไม่โดนอีกแล้วผมไม่เข้าใจเลยทำไมมันไม่โดนอ่ะ เออเซลเซลกันอยู่ ยังไงเพื่อนยังไง เพื่อนก็กินปลาเราก็กินปลาอยากจะบวกหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องเล่น ชุดหายตัวเหรอไม่ได้ต้องมีน้ำยา ถ้ามีน้ำยาหายตัวน่าจะพอสู้ดักฆ่าได้ ชิบหายแล้ว นี่ผมชิบหายของจริงแล้ว แม่งเอ้ยสู้ยังไม่เสร็จ ไม่น่ารอดแม่จ๋าอะเฮือ ในที่สุดก็แตก โอ้โหตะกี้ผมขึ้นม้าไม่ได้เพราะว่าม้าผมอยู่ใกล้ ไอตัวนี้ เอโยเอเอเอโย เอโย let me go bro ผมกด Wanderlust ไปแล้วทำไมผมหนีไม่เห็นได้เลยแม่งมึงไม่เห็นวิ่งเร็วเลย อุ้ยลูกเสือ อุ้ยแต่ว่ามันตัวละสี่หมื่นกว่าเองมันราคาถูกแล้ว โอ้ยลูกเสือเขาไม่จับมือขวาเหรอ ผมนึกว่าลูกเสือมันแพง อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนมีคนอยู่มีคนอยู่มีคนใส่ของดีมีคนใส่ของดีลุงกระทืบแล้วลุงกระทืบลุงกระทืบข้างล่างลุงกระทืบลุงกระทืบมีคนใส่ของดีข้างล่างวิ่งมาข้างล่างก่อนครับ เต็มเลยเต็มเลย อ้าวผมแตกแล้วผมแตกแล้วข้างล่างมีคนใส่ของดีไปทำซอยจูมันแล้วไปทำซอยจูมัน อย่าปล่อยให้มันรอดไปได้ ผมโดนจับทำซอยจูแล้ว อ้าว พี่หมื่นร้องไห้แล้วครับไปสมน้ำหน้าหน่อยเกิดอะไรขึ้นฮะ ไอ้หมื่นเกิดอะไรขึ้นน่ะ มีคนบอกว่าเองตกที่นั่งลำบาก
โอ้ ข่าวมันช่างไปไวเหลือเกินผมขอพักก่อนละ พอดีว่าผมไปเปิดหัวแดงกันสามสี่คนนะแล้วทีเนี้ยหัวแดงผมปิดไม่ได้แล้วผมก็โดนฆ่าอยู่อย่างงั้นอยู่อย่างงั้นอยู่อย่างงั้นมันเฝ้าผมประมาณสิบกว่ารอบได้ละมั้ง แล้วผมคนเดียวไม่พอผมเหมือนกับเนือนโอชะคือเดินผ่านใครมันก็ล่องจ้องจะเย็ดผมอย่างเดียวเลยอ่ะตูขาดโดนเย็ดจนแบบว่ารูบานไปหมดแล้วอะครับผมพี่
อ๋อ ทำตัวซ่าสินะเข้าใจแล้วล่ะ
โอ้โห มันท้อแท้ตั้งแต่ว่า tier สี่ไปตกใน map มิสแดงน่ะนะ
<laughs>
มาผมเจอนักดาบใหญ่มันปล่อยปราณขึ้นดาบไปโดนไปทีนึงเจ็บมากเลยครับผมแรงโคตร โอ้เชิต แต่ว่าเดี๋ยวเรารอรวมคนแล้วผมว่าคิดว่าไป map ดำผมว่าน่าจะมันนะ เออ แบบว่า map ดำ
อืม
map แดงเงี้ยแล้วรวมคนเยอะๆแล้วไปแบบว่าโดของพวกแบบว่า tier สูงๆเงี้ย ผมมั่นใจเลยแล้วเราไปไปแค่แบบ tier สามเงี้ยแต่ว่าตะกี้แม่งเจอ tier ห้าหรือ tier หกนี่แหละเออมันไอ้นี่พี่มันคนเดียวอะพวกผมประมาณ tier สาม tier สี่กันสี่คนสู้ไม่ไหว
อืม
แตก คือแบบว่าอาวุธมันค่อนข้างจะทรงประสิทธิภาพโคตรๆเลยอะ มันเกินไปอ่ะ
ใช่
หนึ่งสู้หกหนึ่งสู้สี่ holy shit
คือเกมนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับของแล้วก็ความแบบเป็นงานด้วย สองแสน motherfucker ไปแล้วกลับบ้านแล้วแม่จ๋า